สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับ กิจเช่นเคย วันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าจะแหลกหรือไม่ ที่ดูมาผมขอลองก่อนนะ ถ้าแหลกผมก็ ประกาศเลย ไม่รู้โปรแกรมนี้มันแหลก จังเลย ผมคิดว่าน่าจะแหลกนะ การมานี้ เฮ้ยเฮ้ย ไม่ค่อยแหลกเลย อืม อืม โคตรแหลก ไม่ แต่มันก็แหลก น่าจะต้องลบเกมไปแล้ว อาร์ โอ วี เขาไม่เล่น อาร์ โอ วี ผมไม่เล่นเลย อาร์ โอ วี แหลกนี่หว่า เกมไม่ตาย อ่าวันนี้แค่ มาเดี๋ยวมามาดูตัวละครพอวันนี้ ไม่มาอะไรมาก เดี๋ยวผมจะไปลบเกม แปดกิกะไบต์นี่ทีนี้ยังไม่พออ่ะ ลบภาพหรือเปล่า นี่แคนกำลังลมก็เข้าไปเยอะๆผมเป็นอะไรคะ อุ้ยก็ผิดก็ผิด เดี๋ยวเดี๋ยว เราจะมาดูกิจกรรมกันมีอะไรบ้าง ไม่มีอะไรเลยบอก เติมสี่ฮะสี่จุดเก้าเก้า ด้วยชาวเมนแบ็คแพ็ก สี่จุดเก้าเก้า ชาวเมนแบ็คแพ็ก ผมคิด มา สี่จุดเก้าเก้า ชาวเมนแบ็คแพ็กนี่มันคือปืนด้วย ไม่รู้ไม่รู้ ผมเก่งไม่ค่อยเก่งอังกฤษด้วย ผมงงเลยมันคือปืนอะไร คืออะไร เนี่ย เฮ้ยปืนใหม่ออกเลยว่ะอีวิล เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยมีดมาจากไหนวะ เฮีย เติมสุดท้ายที่ปืนอะไรวะสี่เก้าเก้า เก้าสิบเก้าเก้า เก้าสิบเก้าเก้า เกลเฟมถาวร G A L E ใช่ไหมผมหาก่อน G A L E ปืนนี้ไหม ไม่ใช่ปืนกระมือไหม G A L E G A Rifle ใช่ไหม G A L E G A ปืนอะไรวะ อีวิวก็ไม่ใช่วะ ไม่ได้ปืนเหรอ ก่อน ปืนอะไรวะ มวยหมู่มีดเหรอ G A L E ไม่มีดเหรอวะ ไอ้เหี้ยได้มีด เดี๋ยวนี้ผมก็เติมก่อน ไม่รู้นะตังพอไหม เก้าจุดเก้ากันนี้ อ่ามา ต่อ เอ้าเงินไม่พอ มีตังค์อยู่เท่าไหร่ ไม่พอครับ เติม แค่นี้ก่อนก็ได้ ผมอาจจะมีสี่สามร้อยสี่สามมันไม่พอ เติมนิดเดียวเรามาเติมสี่จุดเก้าเก้ากันเถอะ สี่จุดเก้าเก้า ร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่ก็ไม่รู้ เออว่ะเติมการ์ดเดือนดีกว่า เออว่ะเออว่ะ กูไม่ได้โง่กูเติมการ์ดเดือนดีกว่า กูไม่ได้โง่กูไม่ได้อยากโง่กูจะเติมการ์ดเดือน ลืม ปีปีดาราเรบ พอไหมพอไหมพอไหม พอไหมเอ่ย อ่ะ เหรอ ฮะ แบบนี้อีกแล้ว เฮ้ย เอาเฮ้ย แบบนี้อีกแล้วผมว่าไม่ได้เชื่อตา
โอเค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 
คุณผู้ชมคิดว่าเก็บตังค์ผมไหมคิดดูเลย โกงชิบหาย ถ้าเติมไม่ได้ผมเลิกเกมเล่นเกมนี้เลย
กายนี่นะกินขนมหลัก ได้เลยมา กินขนมกินขนม ของขนมเธอยังมีอยู่ในนี้นะเธอสิเที่ยวไปซื้อนะ
คิดว่าได้ไหม
นี่ไง ตีไม่หอมล่ะ
มาดูนะถ้าการ์ดเดินมาก็คือได้
ตีใครตีไม่หอมเหรอ
ไม่มาครับ อ่ะ คิดว่าเกรียนไหมแป๊บนึง ข้อความมาไหม ข้อความไม่มาครับ เนาะ แป๊บนึงนะครับดูตังค์ก่อนถ้าตังค์ฮะ เอาเหี้ยตังค์กูลดนี่หว่า มันโกงชิบหายเลยครับคุณผู้ชมครับเห็นไหมบอกแล้ว ระวังให้ดีครับแบบนี้ ตังค์กูลดนี่หว่า เอาเหี้ย โกงชิบหาย เอ้า เอ้า เอามึงทำไงอ่ะทีนี้ ฮะ สองร้อยแปดสิบสองบาทนี่กูยังจำได้อยู่เลยเนี่ย แต่ทำไมมันไม่ได้ แต่มันไม่ได้ โกงไหม อ่าผมขอเครียดวันหนึ่งผมลาก่อนครับบ๊ายบาย